ตามรายงานล่าสุดในวันนี้ Binance Coin หรือเหรียญ BNB ได้พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดตลอดกาลที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มขาขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยการเพิ่มขึ้นของราคาอย่างรวดเร็วของสกุลเงินดิจิตอลนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากรูปแบบทางเทคนิคที่สำคัญได้มีการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งสะท้อนถึงแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอย่างมีศักยภาพสำคัญในการเติบโตไปข้างหน้า ด้วยความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นของเหล่านักลงทุนและกิจกรรมการซื้อขายที่พุ่งสูงขึ้นนักวิเคราะห์จึงจับตาดูการเพิ่มขึ้นที่อาจจะเกิดขึ้น อาจส่งผลให้ราคาของ BNB พุ่งไปแตะระดับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โดยการพุ่งขึ้นของราคาเหรียญ BNB ล่าสุดสู่ระดับสูงสุดตลอดกาลนั้นส่วนใหญ่มาจากกระแสการระดมทุนและการกระตุ้นรูปแบบแนวต้านทางเทคนิค ซึ่งเป็นรูปแบบของกราฟที่มีการกลับตัวเป็นขาขึ้น โดยรูปแบบนี้ได้รับการนับถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของแนวโน้มขาลง โดยได้รับการยืนยันเมื่อ BNB พุ่งทะลุโซนแนวต้านที่ หกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ การพุ่งทะลุราคาในครั้งนี้ยังคงบ่งบอกถึงแนวโน้มขาลงที่เคยกดราคาของ BNB ลงไปได้สิ้นสุดลงแล้ว และตลาดกำลังเปลี่ยนไปสู่จุดแนวโน้มขาขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยการพุ่งทะลุรูปแบบของแนวต้านสำคัญนั้นได้ทำให้ราคาเป้าหมายที่คาดการเอาไว้คือ เจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ โดยระดับแนวต้านสำคัญถัดไปอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางคนยังคงเชื่อว่าการพุ่งขึ้นของ BNB อาจไกลกว่านั้นก็เป็นได้ โดยนักวิเคราะห์คริปโตได้คาดการณ์ว่าราคาของเหรียญ BNB อาจขยับขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หากราคาปิดรายสัปดาห์ยังคงอยู่เหนือระดับ หกร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ โดยการคาดการณ์นี้ได้ทำให้เกิดความสับสนในหมู่ของผู้ที่ชอบซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลซึ่งกำลังติดตามราคาของ BNB อย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินว่าสามารถรักษาโมเมนตัมปัจจุบันและบรรลุเป้าหมายที่สูงขึ้นได้หรือไม่ โดยล่าสุดราคาของเหรียญ BNB ที่พุ่งสูงขึ้นนั้นได้รับการสนับสนุนจากปริมาณการซื้อขายข้อมูลอนุพันธ์และอัตราผลตอบแทนแบบเปิดที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยปริมาณการซื้อขายได้เพิ่มขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสามศูนย์ แต่อยู่ที่ สี่จุดสี่สอง พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนแบบเปิดได้เพิ่มขึ้นมา สามสิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ขณะนี้มียอดรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก พันล้านดอลลาร์ การเพิ่มขึ้นของปริมาณและความสนใจเปิดนี้ได้ไขข้อข้องใจที่ชัดเจนว่ามีผู้ซื้อขายจำนวนมากเพิ่มมากขึ้นในตลาด ซึ่งบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นในผลงานในอนาคตของ BNB โดยอัตราการเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยแบบเปิดยังคงบ่งชี้ว่าผู้ซื้อขายกำลังถือครองสถานะซื้อ โดยคาดว่าราคาจะยังคงปรับตัวพุ่งสูงขึ้นต่อไป การมีส่วนร่วมของตลาดที่เพิ่มขึ้นนี้ได้สนับสนุนมุมมองที่ว่า BNB อาจประสบกับการเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นต่อไป ซึ่งอาจผลักดันให้ราคาเข้าใกล้ระดับเป้าหมายอันทะเยอทะยานของทางอาลีนักวิเคราะห์ที่ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์